แมลงปอเกาะอยู่บนยอดหม่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้เห็นนานแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย เวลาเราทำเกษตรอินทรีย์นะครับ แมลงเล็กๆพวกนี้ก็จะยังเหลืออยู่ตลอดนะครับ เราไม่ได้ฆ่าสัตว์เล็กๆพวกนี้เพื่อเอาผลผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมามีแมลงอยู่ในสวนตลอดเวลานะครับ ให้เขาอยู่กันอย่างสมดุลนะครับ ปริมาณเขาก็จะไม่มากจนมาทำลายพืชผลนะครับ ให้เขาอยู่ร่วมกันได้นะครับ อาหารการกินที่เราผลิตก็จะปลอดภัยนะครับ เนี่ยนะครับ มีแมลงตัวเล็กๆอยู่ร่วมกับเราไปด้วยนะ ได้ดูแมลงสวยๆด้วยนะฮะ มีผลไม้อร่อยๆทานนะ เนี่ยนะครับ เกาะอยู่บนต้นยอดหม่อนที่ทำใบมาแล้ว 15 วันนะ โอเคครับ